Hello สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AListVR Virtual Realities และก่อนที่จะไปปาร์ตี้คืนนี้ เอลิสจะพาทุกคนไปเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนในเกม VRChat ก่อน ซึ่งเป็นปาร์ตี้ Happy Birthday สุด Exclusive เพราะมีเจ้าภาพถึง สาม คนด้วยกัน และธีมงานในคืนนี้ก็คือ ปาร์ตี้ชุดนอนไม่ได้นอน และเช่นเคยค่ะ ขอเอลิสเปลี่ยนชุดเพื่อให้เข้ากับธีมงานก่อน ทุกคน เอลิสแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้างานไปพร้อมกันเลย ตามมาค่ะ
What is it?
และตอนนี้นะคะ เอลิสก็อยู่กับเจ้าของวันเกิดทั้งสามคน เราไปทำความรู้จักพวกเขากันเถอะ
สวัสดีครับผมเวฟเดอะไทม์ครับเรียกผมเส้นแท่นนางเวฟก็ได้เลยครับ
สวัสดีครับชื่ออามิระจีครับผมอ่าเพื่อนเพื่อนเรียกว่าจีนะบางคนก็เรียกหล่อสุดบางคนก็เรียกสุดหล่อเรียกได้ทุกอย่างเลยครับผม
Hi Hi สวัสดีค่ะ ชื่อเรียวโกะค่ะ เย้ เอ่อ วี อาร์ ใช่เหรอคะเล่นมาประมาณหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีหนึ่งปี อืม
อ๋อผมเหรอผมว่าเล่น
อืม
VRChat มานานแล้วนะสี่ห้าปีได้มั้งก็เนี่ยอยู่ที่สี่พันชั่วโมงแล้วอ่ะ VRChat
ผมเป็นผู้เล่นใหม่ฮะแต่ว่าอ่ะอ่ะนับเป็นผู้เล่นเก่าก็ได้ผมมาเล่นช่วง วี อาร์ คือช่วงเปิดแรกๆแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นอาเกมแบบไหนก็เลยหยุดไปพักใหญ่เลยแล้วก็กลับมาไม่นานเพิ่ง
อ๋อ
งานวันเกิดเหรอคะโอ้สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าคนมาเยอะมากคนมาเยอะมาก สนุกค่ะ ชอบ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 
เฮ้ยอันอันนี้อันนี้ถือว่าสนุกมากได้ enjoy แบบอ่าพูดได้ได้ได้ไหมเรื่องแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย คือในชีวิตจริงอ่ะผมเป็นคนดื่มหนักแต่ว่าไม่สามารถหนักได้เพราะว่าเราต้องขี่รถกลับบ้านใช่ไหมแต่ใน วี อาร์ เราสามารถดื่มแบบจนพับได้เลยโดยที่ว่านอนอยู่ในห้องตัวเอง อันนี้ก็กูดสุดเลย
จริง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 
More moments later.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, no, no.
ทุกคน ปาร์ตี้ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเอลิสจะพาทุกคนไปต่อที่เทคโนปาร์ตี้ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามเอลิสมาเลยค่ะ ตอนนี้เอลิสก็อยู่ที่หน้างานปาร์ตี้แล้วนะคะ และทุกครั้งที่เอลิสเปลี่ยนงาน เอลิสก็จะเปลี่ยนชุด เดี๋ยวขอเวลาเอลิสเปลี่ยนชุดก่อนนะ ชุดพร้อมแล้วค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามเอลิสเข้างานมาเลย ทุกคน วันนี้เที่ยวสนุกไหมคะ อย่าลืมนะ ถ้าชอบ อี พี นี้กดไลค์ แล้วถ้าอยากสนุกต่อกับเอลิสแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้เอลิสขอตัวไปก่อน เราเจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมดู end credit กันนะ
Know the vibe ต่อกันทั้งคืนถ้าเธอพร้อม รับรองว่าเธอจะไม่ลืมฉันแน่นอน และฉันจะทำให้ทุกอย่างที่เธอขอ Tell me what you want baby I can give you all yeah ไม่อยากให้เสียเวลาแค่พูดออกมาว่า yes or no อย่าปล่อยให้รอนานๆแค่บอกกับฉันว่า yes or no ไม่อยากให้เสียเวลาแค่พูดออกมาว่า yes or no พูดออกมาว่า yes or no yes or no yes or no.